สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้าจี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ซี พี ส่งหนังโฆษณาคนไทยหัวใจนักสู้เชียร์นักกีฬาโอลิมปิก สองศูนย์สองศูนย์
แพท ณปภางงผลตรวจรอบสามตรวจไม่พบเชื้อ
ไมค์พิรัชต์เปิดใจให้ของขวัญวันเกิดแม็กซ์เวลล์เป็นเงิน สามแสน
คริสวูถูกแบรนด์ดังรวมถึงหลุยส์วิตตองยกเลิกสัญญาเซ่นข่าวฉาว
นาโอมิโอซากะและสองนักสเก็ตบอร์ดถูกจับตามองมากที่สุดในโตเกียวโอลิมปิก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาวันนี้นะคะอยู่กับหญิงแล้วก็พี่ปอนะคะ ผ่านทาง True V Room ที่เรารายงานกันมาจากบ้านเลยเนาะ แน่นอนตอนนี้เราก็ต้องแบบว่าช่วยกันนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็เลยแบบทำงานกันคนละที่
ครับ
ค่อนข้างจะตื่นเต้นเลยนะลุงเนอะใช้เทคโนโลยีเนี่ย
เสียอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้เจอน้องหญิงใกล้ๆ เสียแค่นี้แหละ
โอ้โห โอ้โห แหม นี่ไงเราก็เจอกันไกลๆผ่านทาง True V Room ของเราได้นะคะแต่เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยยังคงเหมือนเดิมยังอัปเดตให้ได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาเริ่มต้นจากน้องแพทณปภาดีกว่าพี่ปอ งงไหม คือแพทณปภาเนี่ยนะคะเขาออกมาประกาศว่าเขาอะติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า ตรวจไปสามรอบ แต่สุดท้ายวันนี้พอตรวจอีกรอบนึง อ้าวบอกว่าไม่ติดเชื้อแล้วซะงั้น ก็เลยงงไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไทม์ไลน์ของเธอรอลุ้นผลตรวจในรอบที่สี่นี้กันค่ะ ตามติดกันอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นที่แพทณปภาออกประกาศว่าตนเองติดเชื้อโควิด ซึ่งก็ได้ทำการตรวจแล้วสองรอบ ผลออกมาตรงกันค่ะ แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนถึงกับงงนะคะ เพราะมีข่าวออกมาว่าผลการตรวจโควิดในรอบที่สามของแพทปรากฏว่าไม่ติดเชื้อค่ะ ซึ่งเธอก็ได้ทำการตรวจรอบที่สี่อีกครั้งเพื่อความแน่ชัด โดยทางผู้จัดการส่วนตัวนะคะได้เล่าให้กับทางทีมข่าวฟังว่าแพทได้ตรวจโควิดที่แลบเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ผลออกในวันอังคารที่ ยี่สิบ ในช่วงเที่ยงบอกว่าเธอติดเชื้อ เธอก็เลยตัดสินใจไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งระหว่างรอผลแพทก็ตัดสินใจไปตรวจอีกที่ เท่ากับเมื่อวานนี้แพทไปตรวจสองโรงพยาบาลเลยนะคะ โรงพยาบาลแรกบอกว่าติดเชื้อแต่เชื้ออ่อนมาก ก็ยังไม่สรุปแน่ชัดว่าจะติดเชื้อจริงหรือไม่ แล้วก็จะทำการตรวจซ้ำ ก่อนที่เช้าวันนี้ผลของโรงพยาบาลที่สองเนี่ยมันก็ออกมานะคะ แต่ออกมาบอกว่าไม่พบเชื้อ แพทก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้องทำยังไงต่อค่ะ สุดท้ายก็เลยไปตรวจรอบที่สี่ ก็เลยรอผลนะคะในรอบที่สี่นี้ก่อน ส่วนดราม่าเรื่องไทม์ไลน์ที่มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเธอปกปิดไทม์ไลน์หรือไม่ เพราะเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม แพทมีการเช็คอินที่พัทยา แถมยังมีเพื่อนของนาฟ หลานสาวแพทก็เช็คอิน แล้วก็ลงสตอรี่ที่เดียวกัน เจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะคะว่าไปมาจริง แต่ไปมาในช่วง เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม เพียงแต่ยังไม่ได้ลงรูปเท่านั้น ก็อยากจะเก็บคลิปที่ถ่ายไว้เพื่อปล่อยรูปในวันเกิด ยืนยันว่าไทม์ไลน์ที่ลงเป็นความจริง สภาพจิตใจแพทตอนนี้ห่วงน้องเรซซิ่งแล้วก็แม่ค่ะ แต่ก็พยายามติดต่อหาลูกชายและครอบครัวตลอด มากันที่คนในวันในวงการบันเทิงที่ได้ร่วมงานใกล้ชิดกับแพทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอฟทักษอร คือเพิ่งพ้นจะกักตัวมาไม่นาน ตอนนั้นรอบนั้นคือแพนเค้กกักตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต้องกักตัวอีกรอบ เพราะทำงานอ่านข่าวบันเทิงกับสาวแพท ซึ่งคนใกล้ชิดของแอฟก็เผยว่า ตอนนี้แอฟได้แยกกักตัวที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้องปีใหม่ค่ะไปอยู่กับคุณยายที่หัวหิน เบื้องต้นแอฟไม่ได้มีอาการใดๆเลย ซึ่งตอนนี้ก็รอนับไทม์ไลน์อยู่ว่าจะไปตรวจรอบที่หนึ่งเมื่อไหร่ และก็รอบสองตอนไหน เพราะแอฟเจอแพทในวันที่ สิบห้า สิบหก กรกฎาคม แล้วก็เจอวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมอีกรอบ แล้วก็ยังบอกอีกว่าจริงๆการทำงานของแอฟนั้นเว้นระยะห่าง แล้วก็มีการใส่แมสตลอดเวลา ไม่มีการจิบน้ำหรือเข้าห้องน้ำเลย คือไม่มีการเปิดแมสเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง มากันอีกคนนึงนะคะ พี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ เพราะว่าทำงานร่วมกับสาวแพทนะคะ ทำการกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วเช่นกันค่ะ โดยเจ้าตัวเพิ่งไปตรวจมาเมื่อวันอาทิตย์ แล้วก็ตรวจอีกรอบเมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมง ผลออกมาไม่พบเชื้อค่ะ หลังจากนี้ก็ไปตรวจอีกทีตอนกักตัวครบเจ็ดวัน แล้วก็ยังบอกอีกว่าพี่นีโน่ก็กักตัวเช่นกัน
พี่เนี่ยยังคุยกับแพทเลยว่าแพท ถ้า มันขึ้นหนึ่ง
พร้อมฝากเป็นกำลังใจให้แพทด้วย
ต้องวนมาเจอเราทุกวันแน่ๆเลยแพทก็โทรมาบอกว่า แม่แพท แพทแพทพบเชื้อนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราบอกเขาเลยว่าเออเป็นยังไงเลยเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันพบเชื้อสามสิบกว่าซึ่งมันเป็นเชื้อที่น้อยมาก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 นึกออกไหมมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของโรคระบาดอ่ะเราก็พูดกันตรงๆอ่ะมันมันมันไม่ใช่มาอุ๊ยฉันกักตัวแล้วฉันเสียหายอะไรเงี้ยจริงๆตอนเนี้ยค่ะสิ่งที่เราต้องทำได้คือเราอ่ะต้องให้กำลังใจคนที่เขาป่วยค่ะเมื่อวานพี่โน่อ่ะโทรมาพี่โน่ก็กักนะพร้อมพี่เลยพี่นีโน่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โทรมาหาพี่แล้วก็ฝากบอกแพทไปบอกว่า แพทไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องห่วงไม่คือไม่มีความกังวลใดๆทั้งนั้นขอให้ยูดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีแล้วก็หายกลับมานะแล้วก็ได้กลับมาเจอกันได้กลับมาทำงานกันเร็วๆไม่มีกังวลอะไรเลยนะเพราะพี่มั่นใจในตัวเองมากว่าพี่ดูแลตัวเองดีมากพอพี่เป็นโรคประจำตัวพี่เลยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษก็ฝากขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงทั้งทั้งทั้งผู้ป่วยโควิดทั้งแพทย์ทั้ง
ค่ะ
คนอื่นๆที่ต้องกักตัวแต่แต่โอเคตอนนี้สบายดีค่ะแล้วก็มีผลตรวจโควิด ในวันเมื่อวานตอนตอนบ่ายแล้วนะคะวันอาทิตย์มีแล้วก็เดี๋ยวอีกเจ็ดวันไปตรวจ สู้ๆนะทุกคนนะ
ถึงบูมสุภาพรนะคะ เพื่อนสนิทของสาวแพทที่ได้ใกล้ชิดก็ทำการกักตัวอยู่ที่บ้านทันทีหลังทราบข่าวค่ะ ส่วนพี่บุ๋มปนัดดาก็ได้เผยกับทางทีมข่าวว่าทำงานกับแพทล่าสุดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ดังนั้นเจ้าตัวมีความเสี่ยงต่ำก็เลยไม่ต้องกักตัว แต่ก็ไปตรวจเพื่อความสบายใจค่ะ
พี่โชคดีมากเลยคือหมายถึงว่าตัวน้องแพทเองเนี่ยมาทำงานกับพี่ตอนนั้นที่ติดที่เจอแพทวันสุดท้ายคือวันที่สิบสอง
อืม
ค่ะคือก่อนก่อนหน้าวันที่จะมีความเสี่ยงของเขาคือวันที่สิบห้าคือเขาลงพื้นที่ไปแจกข้าว
ค่ะ
ค่ะแล้วต่างคนต่างอยู่คือถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำเมื่อวานทางรายการก็โทรไป ที่ไม่มีความเสี่ยงอ๋อเนี่ยเนี่ย
อืม
พี่อยู่กับคุณหมอแต่เช้านี้พี่ก็มาสวอปนะ
อืม ค่ะ
เพื่อความสบายใจของตัวเราเองกับครอบครัวคุณหมอก็บอกว่าความเสี่ยงไม่มีเลยนะสำหรับคุณบุ๋มมากเพราะว่าดูไทม์ไลน์ดูอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถือว่าความเสี่ยงแทบไม่มีเลยอะไรเงี้ยแต่พี่แต่คือคนไม่ได้นับไงว่าวันที่พี่เจอแพทครั้งสุดท้ายคือวันที่เท่าไหร่
เอาจริงนะคะ นี่หญิงก็มีการคุยกับบูมเนอะ นางก็แบบว่าเฮ้ยเพิ่งกักตัวตอนนั้นรอบรอบที่แล้วจำไม่ได้แล้วว่านางเจอใครอ่ะจนสุดท้ายนะคะก็ต้องมากักตัวรอบนี้อีก
เออ
แต่ตอนนี้ก็ก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงพี่ปอม เพราะว่าแพทตรวจว่าไม่พบเชื้อแล้วจะเป็นเหมือนเคสของแต้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นไงทำให้ผมอะคิดถึงไม่ว่าจะเป็นเคสของแต้วไม่ว่าจะเป็นเคสของผู้กำกับที่ไปเจอพี่หนุ่มกรรชัย
อืม ค่ะ
ถูกต้องไหมเดี๋ยวเราก็ต้องรอแล้วกัน
ก็เลยเดาว่า เธออาจจะติดจริงไงแต่ด้วยความที่ว่าฉีดเอ่อซิโนแวคไปแล้วสองเข็มหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยแบบทำให้เชื้อมันอ่อนมากหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอืม
ครับ ใช่ ใช่เพราะเพราะอย่างครั้งแรกที่ที่ตรวจเจอเนี่ยเขาก็บอกว่าเชื้ออะมันน้อยไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะอ่ะตอนนี้เรามากันอีกหนึ่งคนที่ต้องกักตัวนะฮะพี่ไก่สมพลนั่นเองนะฮะแต่สาเหตุเนี่ยทำไมพี่ไก่ต้องกักตัว เดี๋ยวไปฟังในข่าวนี้เลยครับ มาเลย ประกาศกักตัวยกบ้านเลยนะฮะสำหรับพิธีกรชื่อดังไก่สมพลครับ หลังจากที่ทราบว่าคนงานในบ้านเนี่ยมีอาการป่วย ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะฮะเลยหยุดพักตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเลย คือณปัจจุบันเนี่ยอาการของน้องอ่ะยังไม่ดีขึ้นนะฮะจึงใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า Rapid Antigen Test นะฮะเบื้องต้นนะฮะคือผลเนี่ยมันขึ้นมา สองขีด ก็แปลว่าติดเชื้อโควิดนั่นเองล่าสุดก็เลยทำการกักตัวเองแล้วก็คนในบ้านทั้งหมดนะครับเพื่อความแน่ใจและความปลอดภัยของคนรอบข้าง แล้วก็จะไปตรวจกันอีกทีหนึ่งทั้งบ้านเนี่ยอีกรอบหนึ่งได้ผลตรวจ
ตอนนี้เราสองคนเนี่ยเป็น
พีทีพีซี อาร์ เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำงานที่บ้าน นะฮะเขาทำงานอยู่ที่บ้านแต่ว่าจะให้ใส่แมสในบ้านตลอดแล้วก็ไม่ได้นอนที่บ้านนะครับเช้าเย็นกลับเมื่อวันศุกร์สุดท้ายที่มาทำงานเนี่ยก็อาการแบบเหมือนป่วยก็เลยให้กลับไปพักที่ที่ห้องเขาอะไรเงี้ยก็เลยไปหาไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า rapid antigen test มานะครับปรากฏว่าขึ้นมาสองขีดก็คือเป็นโควิดนั่นแหละถูกไหมทีเนี้ยเพื่อความมั่นใจที่เราจะไปตรวจกันทั้งบ้านเลยด้วยการตรวจ พี ที พี ซี อาร์ นะฮะเพื่อผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปก็คือขอหยุดตัวเองขอกักตัวเองนะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงพอทราบกันว่าทั้งบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งผลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ขอให้ไม่เป็นอะไรนะคะขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเลยเนาะอย่างบ้านหญิงตอนนี้พี่ปอ
ครับ คือเดี๋ยวนี้ อืมครับ
หญิงก็งดให้แม่บ้านมาทำงานบ้านก่อนเพราะว่าหญิงก็เป็นแม่บ้านแบบเช้าไปเย็นกลับอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยเขาจะเอาความเสี่ยงกลับเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่าก็ยอมเป็นนางแจ๋วอยู่บ้านทำความสะอาดเองเลยค่ะตอนนี้
เออ อ๋อ ไม่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่พี่ก็เช่นเดียวกันพี่ขอจ้างหญิงมาเป็นแม่บ้านพี่ได้ไหมคะ
<laughs> อย่าเลยหนูรับเชื้อไปบ้านพี่ปอนะไม่ได้อันตรายคุณมีภรรยาแล้วคุณให้ภรรยาทำปกติคุณก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ ไม่คือแต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วอยากจะเปลี่ยนพนักงานรับใช้มั่งที่บ้าน
อ๋อเหรอโอเคโอเคอ่ะข่าวต่อไปเลยดีกว่านะคะมากันที่คุณอ้ำพัชราภาดีกว่าสวยและใจบุญนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการมอบเครื่องออกซิเจนช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด
เราเล่น ครับ ครับ
สิบเก้า ด้วยค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงน่าเป็นห่วง ดูจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นวันนี้ จำนวนถึง หนึ่งหมื่นสามพันสอง คน และจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะ หนึ่งร้อยแปด คน เรียกได้ว่าจำนวนยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองการ์ดอย่าตก แล้วเราจะผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน เริ่มต้นกันที่ซุปตาสาวอ้ำพัชราภาส่งต่อความห่วงใยมอบเครื่องออกซิเจน high flow ให้กับสองโรงพยาบาลในต่างจังหวัด เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลง ไอ จี Story ประมาณว่า เครื่องให้ออกซิเจน high flow ถึงโรงพยาบาลพุทธโสธรฉะเชิงเทราและโรงพยาบาลดำเนินสะดวกเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจถึงทีมแพทย์พยาบาลด้วยนะคะ ด้านพระเอกกล้ามโตอ้ำอธิชาติได้บริจาคถุงยังชีพสมุนไพรฟ้าทลายโจร พลูคาวและกระชายจำนวน ห้าร้อย เซต ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมถึงโรงพยาบาลสนาม ด้วยความห่วงใยหวังว่ายาจำนวนนี้จะช่วยบรรเทาอาการป่วย เสริมภูมิต้านทานให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มาที่คู่สามีภรรยาน้ำใจงามเวฟสารินและบุ้งสถีล่าสุดก็ได้ออกมาช่วยเหลืออีกครั้งพร้อมออกรถคันใหม่ตกแต่งเป็นรถกู้ชีพ มอบให้กับไดไดอาน่าและหมอแลบนะคะ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการหนักค่ะ รวมถึงผู้ป่วยตกค้างเพิ่มอีกหนึ่งคัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มอบรถตู้ให้ไดไปใช้ในโครงการเราต้องรอดมาแล้ว ต่อกันที่หนุ่มสุดฮอตขวัญใจสาววาย คิมม่อนวโรดม และเหล่าแฟนคลับ นำเงินที่ร่วมกันโดเนทสมทบทุนจัดซื้อหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า และเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลอรัญญประเทศที่กำลังขาดแคลน แม่หมูพิมพากาหรือคุณแม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรได้โชว์สลิปหลักฐานการโอนเงินบริจาคหลายหน่วยงานช่วยโควิดเป็นจำนวน สอง ล้านบาทเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นวันเกิดของลูกชายนายณภัทรนั่นเอง ด้านเมพิชชนาธล่าสุดได้โพสต์คลิปสอนใช้อุปกรณ์ตรวจโควิด สิบเก้า บอกรายละเอียดของอุปกรณ์รวมถึงวิธีการตรวจซึ่งเป็นแบบแหย่จมูก เจ้าตัวเผยว่ากลัวมากแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย มาเช็คว่าเราติดหรือยังค่ะ
วันนี้เรามาเช็คกันดีกว่าค่ะว่าเราติดหรือยังกับนี่เลย เป็นชุดตรวจโควิดแบบแหย่จมูกนะคะ ให้เอาสำลีเนี่ย อันเนี้ยแหย่เข้าไปในจมูก เสร็จแล้วก็เอามาปั่นในนี้นะคะ กับน้ำยา แล้วก็หยดลงไปค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนี่ก็บอกเลยว่า กลัวมากนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเมย์เลย เขาบอกว่าให้แหย่เข้าไปค่ะ ลึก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 ตรงนี้ เขาบอกว่าให้เอาสำลีเนี่ย ปั่นเข้าไปในนี้ แล้วก็บีบๆนิดนึง หยดตรงนี้นะคะ ผลออกมาแล้วค่ะ รอดนะคะ
นักแสดงอารมณ์ดีปิงปองธงชัยได้ออกมาโพสต์สตอรี่หลังจากไปตรวจวัดภูมิประมาณว่า ทุกคนวันนี้จะไปตรวจภูมิคือฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มเดือนกว่าๆถึงสองเดือน ค่าตรวจวันนี้ เป็นแบบสไปค์โปรตีน ถ้าตัวเลขสูงก็ไปถึงหมื่น บางคนกลางๆก็ สี่พัน บางคนเด๋อๆหน่อยก็พันหนึ่งหรือหลักร้อยก็มี ผลออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กันผีได้ไหม
เออ
อะไรได้ไหมเอ่ย อยากฉีดไฟเซอร์หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้ฉันมีอิสระ ชีวิตวัยรุ่นมันไม่ควรหดหู่แบบนี้ ส่วนนักร้องเสียงดีก้อยสรัญญาหลังจากได้เข้ารับการฉีดวัคซีน เจ้าตัวเผยว่าน้องที่จุดแรกตกใจบอกว่าเฉพาะอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เธอบอกว่าเธอ หกสิบสอง แล้ว เจ้าหน้าที่ก็เลยขอให้ร้องเพลงให้ฟัง ระหว่างสังเกตอาการ สามสิบ นาที โดยงานนี้ก็มีชาวเน็ตใน Twitter รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวน่ารักน่ารักเป็นคลิปวิดีโอที่พี่ก้อยสรัญญากำลังร้องเพลงส่งมอบความสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่มารับวัคซีนในวันนั้นได้รู้สึกผ่อนคลายและก็เพลิดเพลินกันไปเลยทีเดียว อ่ะ ขออนุญาตอัปเดตล่าสุดหน่อยนะคะพี่ปอผลของแพทย์ณปภานี่นะคะ
ครับ ได้เลยครับ
ไม่พบเชื้อแล้วค่ะในรอบที่สี่
อ่า
เพราะฉะนั้นเธอก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ ดีใจกับแพทด้วย
ครับผม ครับ
อืม
แล้วก็คลิปก่อนที่จะปิดนี่ไม่ทราบว่าที่ไปตรวจนี่คือหรือไปฉีดวัคซีนนี่เอ่อไปคาราโอเกะไหนนะฮะรู้สึกว่าไมค์เมยนี่พร้อมหมดเลยอุปกรณ์
คือบางที่พี่ปอเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะมีวงดนตรีเพื่อผ่อนคลายให้กับผู้ที่มานั่งรอ
อ๋อเหรอ
ใช่นี่คือเรื่องจริงค่ะ
โอ้เจ๋งอ่ะ
บางที่อย่างแบบสถานีกลางบางซื่อหรือสถานที่ใหญ่ๆเขาจะมีค่ะ
เออ
เพราะว่า
อ๋อ
บางคนไปนั่งรอแล้วเครียดความดันขึ้นอะไรแบบนี้
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ใช่บางที่ก็จะมีแจกอาหารแจกขนมอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ อืม
อ๋อเอาเอานะครับ
ต่อไปของคุณใช่ไหมน้องบิ้น
อ่าช่วงหลังเนี่ยสัง ใช่ น้องบินเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงหลังอ่ะพอพูดถึงเรื่องของฟ้าทลายโจรที่สามารถที่จะช่วยรักษาโควิดได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีข่าวออกมาบ้างมีคลิปออกมาบ้างและแต่ละคลิปแต่ละข่าวบางทีมันไม่ตรงกันในเรื่องของวิธีการรักษาถูกต้องไหมครับ
ค่ะอือฮึ
น้องบินแกก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าแกรู้เนี่ยแกเลยทำคลิปออกมาและหลายคนชมเลยนะบอกคลิปน้องเขาดีจริงๆครับติดตามฮะ
ค่ะ
ทานใบสดเป็นอะไรไหมคะ ทานเป็นประจำเลย จริงๆ แล้วเนี่ยทางตำรายาไทยนะคะ การทานใบสดสามารถรักษาโรคบางโรคได้ เช่น เป็นไข้หวัดนะคะ ปวดหัวตัวร้อน ซึ่งสารแอนโดรแกรฟไลน์เนี่ยจะมีมากที่สุดในใบค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานใบเพื่อรักษาโควิดเองนะ
นี่คลิปนี้นะครับเป็นของน้องบินสิริธรนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าเภสัชกรสาวสวยดีกรี Miss International สองพันสิบเก้า ไม่กำลังเป็นไวรัลในโซเชียลเลยนะครับเพราะนอกจากหน้าตาของน้องจะสะสวยแล้วยังมีคนชื่นชมความเก่งกาจในการไขข้อกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า แบบเข้าใจง่ายๆเลยล่ะครับโดยน้องเองก็เผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกเห็นผู้ใหญ่รอบตัวเนี่ยแชร์ข้อมูลผิดๆกันเยอะเลยรวมถึงคนที่รีวิวใน TikTok ก็เยอะมากและอยากทำคลิปแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องออกมาพอโพสต์ปุ๊บโอ้โหมีคนติดต่อมาเยอะมากแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการแชร์ข้อมูลและประโยชน์ในครั้งนี้ครับ
ตามงานวิจัยเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงที่แบบพบได้อย่างเช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงตัวเย็นเท้าเย็นอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งซึ่งหลายๆหลายๆทีอ่ะมันทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ถึงชีวิตได้ดังนั้นเนี่ยเราจะให้กินแค่ห้าวันเท่านั้นค่ะเราจะต้องกินแบ่งเป็นสามมื้อค่ะก็คือเป็นหกสิบเช้าหกสิบกลางวันหกสิบเย็นซึ่งหกสิบมิลลิกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมเนี่ยมันคืออะไรมันคือสารแอนโดรแกโฟไลน์นะคะซึ่งจริงๆในตัวฟ้าทลายโจรเราจะเห็นใช่ป่ะว่าฟ้าทลายโจรถ้าแบบเป็นใบๆเป็นต้นๆนั้นน่ะเราจะเรียกว่า Andrographis paniculata ซึ่งมันก็จะอยู่ข้างหลังเอ่อขวดยาฟ้าทลายโจรที่เราจะกินกันนั่นแหละค่ะแต่คราวนี้คนจะสับสนเยอะว่าเฮ้ยนี่ไง Andrographis เหมือนที่คุณบินบอกเลยโอ้ยอันนี้มีตั้งสามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมแสดงว่าเยอะดีสิจริงๆคือมันไม่ใช่นะคะเราจะต้องหาคำว่า andrographolide หลังหลังฉลากนั้นมีหลายคนเข้าใจผิดว่าแบบรักษาแล้วหายเลยกินยาฟ้าทลายโจรแล้วหายเลยมันไม่ได้ทำให้หายเลยนะคะแต่ว่ามันทุเลาอาการลง
ป้องกันได้ไหม
ป้องกันเหรอ
อืม
ไม่ได้นะคะอันนี้อันนี้ตอบได้เลยว่ามันไม่ได้มีงานวิจัยที่บอกเลยว่าแบบสามารถป้องกันได้นะคะที่วินทำขึ้นมาเป็นเพราะว่าบินเห็นคุณแม่ชอบแชร์ ข้อมูลที่มันแบบจากในไลน์อะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาจะส่งต่อกันแล้วแบบบางอันมันก็เข้าใจผิดอะค่ะวินก็เลยแบบเฮ้ยที่เราจะทำยังไงให้เราเป็นไวรัลแบบนี้ได้บ้างให้เราแบบ ให้เป็นข่าวที่ผู้ใหญ่แชร์ได้บ้าง เพราะว่าเรารู้เลยว่าผู้ใหญ่เขาเชื่อเชื่อคนที่ส่งมา ดังนั้นแบบถ้าเราทำตัวเองให้คลิปมันเป็นไวรัลให้แบบอากูส่งให้แม่ได้อะนั่นคือแบบ success แล้ว เพราะว่าข้อมูลเราเรา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ